บทที่หกสิบห้าชายประหลาดและเรื่องแปลกๆ อืม ติงห้าวอเกาหัวด้วยสีหน้าผิดหวัง สำนึกความเป็นมือกระบี่อะไรกัน เด็กหนุ่มคิดในใจ เออแล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าท่านไม่ได้มุ่งร้ายกับข้า คนที่ยอมเสี่ยงเพียงเพื่อให้ได้กระบี่เก่าๆจากกองขยะนั่นน่ะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทำแบบนั้น เดี๋ยวก็รู้ ข้าไม่ทนกับพวกขี้ประจบสอพลอหรือคนทรยศหรอกนะ แล้วอีกอย่างเจ้าก็ดูไม่เหมือนกับลูกผู้ชายเลยสักนิด สีหน้าของชายในเงามืดคนนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความรำคาญใจ เขาพูดราวกับว่ากำลังดุลูกชายของตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้ท่าทางของชายผู้นี้ดูเหมือนผู้เป็นพ่อไม่มีผิด ติงห้าวออดทนฟังคำพูดพวกนั้นโดยไม่แสดงสีหน้าอะไรออกมา แน่นอนว่าคนที่ต่ำต้อยกว่าก็ต้องเจียมตัวไป พลังของชายแปลกหน้าที่แสดงออกมานั้นเป็นพลังที่ต่างกับติงห้าวออย่างสิ้นเชิง เด็กหนุ่มจึงไม่มีทางเทียบชั้นกับเขาได้ ติงห้าวออาจแกล้งทำเป็นคนขี้ขลาดไปก่อน แล้วรอจนกว่าชายผู้นั้นจะแสดงบางอย่างออกมาให้เขาเห็น ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยติง เสียงผู้ชายกล่าวขึ้นในหัว โชคร้ายหน่อยนะเจ้าคงลืมดูปฏิทินก่อนออกจากบ้าน คืนนี้ก็เลยต้องมาเจอกับคนเพี้ยนเพี้ยนอย่างข้า ในหัวของติงห้าวอเทพกระบี่ที่นิ่งเงียบมาเป็นเวลานานได้ระเบิดหัวเราะออกมา เจ้านี่โง่จริง นี่มันเรื่องน่ายินดีตรงไหนกัน ถ้าชีวิตของเจ้าหนุ่มน้อยติงตกอยู่ในอันตราย พวกเราก็จะตายไปด้วยไม่แปลกใจเลยที่เจ้ามีชื่อเรียกว่า เทพผู้ต่ำช้า เทพดาบลุกขึ้นยืนและเหน็บแนมโดยไม่สนใจจะภาพลักษณ์การเป็นสาวสวยที่นางต้องการสร้างอีกต่อไป อ้าวนางนี่อยากมีเรื่องเหรอไอ้เพี้ยนขี้เมานั่นก็แค่ระดับราชันยุทธและเจ้ากำลังบอกว่าข้าควรจะกลัวมันงั้นเหรอเทพกระบี่พูดอย่างโมโหและเตรียมเพ่งพลังไปที่ชายชราขี้เมาคนนั้น ติงห้าวอสูดหายใจเฮือกใหญ่ ระดับราชันยุทธ ชายในเงาดำคนนั้นเป็นถึงระดับราชันยุทธ ถึงแม้พลังระดับราชันยุทธที่ว่านั้นจะถูกผู้อาวุโสทั้งสองเมินเฉย แต่พลังระดับนั้นถือว่าน่ากลัวไม่น้อยสำหรับติงห้าวอที่เป็นเพียงผู้ฝึกยุทธสองจุดลมปราณ ข้าว่าคนบางคนก็ไม่ควรอวดเก่งมากไปนะ ถ้าแน่จริงทำไมไม่ฆ่าไอ้เพี้ยนนั่นเสียตอนนี้เลยเล่า เทพดาบรู้ดีว่าเทพกระบี่แค่พูดไปอย่างนั้น แต่ก็ยังมิวายต่อปากต่อคำกลับไปอยู่ดี เทพกระบี่อ้าปากค้างและตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินดังนั้น ชั่วอึดใจต่อมาชายชราก็คิดเหตุผลโต้ตอบอีกฝ่ายขึ้นมาได้ เขาห่อริมฝีปากแล้วพูดว่า นี่นางประสาทผมยาวเสียเปล่าแต่สายตาสั้นนักนะ เจ้าจะไปรู้อะไรข้าไม่คิดว่าไอ้ขี้เมานั่นจะมีเจตนาไม่ดีหรอก จากประสบการณ์หลายปีที่มีข้าเดาว่าเจ้านั่นคงชอบติงห้าวอของพวกเรา ชอบติงห้าวอเนี่ยนะไอ้เพี้ยนนั่นชอบเด็กหนุ่มหล่อๆงั้นเหรอนี่มัน สายตาแข็งกร้าวของเทพดาบดูอ่อนลงก่อนจะพูดออกมา คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่ๆเจ้าหนูติง เจ้าต้องสละศักดิ์ศรีเพื่อที่จะอยู่รอดแล้วล่ะ ติงห้าวอเงียบกริบ นี่มัน จิตใจต่ำช้าของเจ้าคิดอะไรอยู่เนี่ย เทพกระบี่อ้าปากหาวแล้วพูดต่อไปว่า ข้าหมายถึงเจ้าขี้เมาขั้นราชันยุทธคนนี้นะ อยากได้เจ้าหนูติงของพวกเราเป็นศิษย์ต่างหาก เทพดาบหน้าแดงด้วยความอายและตอบกลับทันควัน เป็นความผิดของเจ้านั่นแหละ เจ้าพูดไม่ชัดเจนเองทำให้ข้าเข้าใจผิด เทพกระบี่ไม่ตอบโต้อะไรแต่กลับเอียงหน้าถามว่า เจ้านั่นแหละที่คิดเรื่องไร้ยางอายพวกนี้ ปีศาจแก่ทั้งสองส่งเสียงรบกวนติงห้าวอไม่หยุดหย่อน เด็กหนุ่มจึงเงยหน้าขึ้นก่อนพบว่าชายในเงาดำกำลังชี้นิ้วมาที่เขาพร้อมกับด่าทอ อยู่ๆติงห้าวอก็ใจลอยและพูดออกไปโดยไม่คิด ท่านผู้อาวุโสท่านบังคับให้ข้ามาที่นี่เพราะล่อข้ามาไม่สำเร็จใช่ไหม ท่านคงอับอายถึงได้แสร้งทำเป็นโกรธเพื่อจะกลบเกลื่อนความล้มเหลวของตัวเอง ชายในเงามืดหยุดพูดทันที ดวงตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้เส้นผมรุงรังนั้นสะท้อนกับแสงจันทร์เกิดเป็นประกาย ในตาที่แหลมคมนั้นจ้องเขมองอมาที่ติงห้าวอ ชายคนนี้โกรธเพราะเรื่องน่าอายงั้นหรือ เมื่อพูดจบติงห้าวอก็รู้สึกผิดทันที แต่ไม่ทันไรแววตาของชายชราก็เริ่มดูอ่อนลองอ เจ้านี่จริงๆเลยนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าหลอกเจ้าไม่ได้ อย่าพูดดังนักสิ ชายขี้เมากล่าว โชคดีที่ตรงนี้มีแค่เราสองคนไม่มีใครอื่นที่ต้องมาเห็นความอับอายของข้าต่อหน้าเด็กตัวกะเปียกอย่างเจ้า เขาคว้าไหสุราจากเอวแล้วใช้ฟันดึงจุกออกก่อนจะกระดกดื่มไปหลายอึก กลิ่นหอมของเหล้าฟุ้งกระจายไปทั้งยอดเขาอันแสนเงียบเหงา ติงห้าวอย่นคิ้วด้วยความสับสน เอาละในเมื่อเจ้ารู้แล้วก็เอานี่คืนไป อาวุธของเจ้าเป็นกระบี่ที่ดีทีเดียว รักษามันเท่าชีวิตเสียละ ชายชราพูดพร้อมกับใช้มือเช็ดคราบเหล้าที่หกเลอะมุมปาก เขาเหวี่ยงกระบี่เปื้อนสนิมของติงห้าวอแล้วโยนกลับไปให้เด็กหนุ่ม นี่เป็นกระบี่ที่ดีเหรอ ติงห้าวอพึมพำ กระบี่จากกองขยะนี่แทบไม่สมประกอบด้วยซ้ำ เจ้าว่าไงนะ ชายแปลกหน้าตะคอกด้วยความโกรธ กระบี่นั่น เจ้าเอามาจากกองขยะงั้นเหรอ ชายแปลกหน้ามองไปที่ติงห้าวอแล้วจึงถอนหายใจออกมา ก่อนจะพูดต่อ บ้าจริงเจ้าเด็กนี่ไม่กลัวอะไรเอาเสียเลย แค่การที่เจ้าได้กระบี่มาก็ทำให้เจ้าโชคดีแค่ไหนแล้ว มิน่าละเจ้าถึงดูไม่กังวลตอนที่อาวุธของตัวเองหายไป ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ ติงห้าวอหน้าแดงจัดทันที ทำไมกันกระบี่เก่าๆนั่นเป็นขุมทรัพย์งั้นหรือ เชื่อข้าเถอะ ชายชราโน้มตัวเข้ามาใกล้แล้วพูดพร้อมกับขยิบตาให้ติงห้าวอ นี่ไอ้หนูเจ้าหากระบี่เก่าๆแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วล่ะ ถือกระบี่สนิมเขรอะนี่เป็นขุมทรัพย์จริงๆเหรอท่าน เมื่อติงห้าวอได้ยินดังนั้นเขาก็พลันจับกระบี่เปื้อนสนิมไว้แน่นขึ้นทันทีและเริ่มพิจารณาทุกกระเบียดนิ้วของมัน กระบี่จากกองขยะเล่มนี้เต็มไปด้วยรอยแดงและรอยแตกของสนิมลามไปทั่วทั้งใบมีด ดูราวกับว่าพร้อมจะแตกหักไปได้ทุกเมื่อ หากมีใครนำมันไปขายคงไม่มีใครซื้อลงแน่นอน เหตุที่ติงห้าวอเก็บกระบี่นี่ใช้ก็เพราะมันพอใช้ได้และไม่แตกหักง่ายจึงนำมาใช้เป็นอาวุธก่อนเท่านั้น เขาไม่เคยคิดเลยว่ากระบี่เล่มนี้จะเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่าในสายตาของคนระดับราชันยุทธ ในเมื่อผู้เชี่ยวชาญระดับราชันยุทธให้คำตัดสินเช่นนี้ กระบี่สนิมเขรอะนี่อาจจะเป็นของล้ำค่าจริงๆก็ได้ ติงห้าวอยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเก็บกระบี่เข้าฝักที่บนหลัง ทั้งสองถกเถียงกันไปจนรู้สึกสนิทกันไปโดยที่ไม่รู้ตัว และเหมือนเขาจะคิดอะไรขึ้นมาได้ สัญชาตญาณของเด็กหนุ่มมักถูกต้องเสมอ ท่านพาข้ามาที่นี่ทำไม ติงห้าวอพูดอย่างติดขัด อย่าพูดมากน่า ชัดเจนว่าชายแปลกหน้าไม่อยากจะอธิบายอะไรมาก เขาโบกมืออย่างหมดความอดทนก่อนจะเงยหน้าขึ้นกระดกสุราอีกครั้งแล้วจึงหยิบเอากระทะสีดำ ไม้และวัตถุดิบจำนวนหนึ่งออกมาโยนลงบนพื้น ทั้งวิ่งทั้งด่าเจ้ามาครึ่งวันแล้ว ข้าหิวแล้วก็กระหายมากเจ้าทำอาหารเป็นไหม เขาถาม ทำอาหารให้ข้าก่อน ติงห้าวองงกับท่าทีของชายแปลกหน้าอีกเช่นเคย บทที่หกสิบหกทักษะกระบี่จากชายแปลกหน้า ติงห้าวอคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะจัดแจงพับแขนเสื้อขึ้นและเริ่มลงมือเตรียมอาหารทันที ช่วงเวลาสองเคอต่อมาลานบนยอดเขาเดียวดายก็พลันเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารที่เด็กหนุ่มทำ นี่ข้าไม่คิดเลยนะว่าเจ้าจะทำอาหารเก่งขนาดนี้ เร็วๆสิเสร็จหรือยังข้าหิว ชายชราแปลกหน้าในชุดสีฟ้ามองติงห้าวอด้วยความประหลาดใจในทักษะการทำอาหารของเขา ตอนนี้ชายชราดูเหมือนแมวที่ได้กลิ่นปลาย่างไม่มีผิด กลิ่นหอมนั้นทำให้เขาน้ำลายสอจนต้องเร่งติงห้าวออยู่หลายหน พวกนี้อาหารจานผักทั้งนั้นถ้ามีเนื้อสัตว์สักสองจานคงจะดี ติงห้าวอตักซุปขึ้นชิมด้วยความรู้สึกเสียดายเล็กน้อย ง่ายจะตายไป ชายแปลกหน้ายิ้มและยื่นมือของเขาออกมา พลังล่องหนจากมือนั้นพุ่งตรงลงจากหน้าผา เกิดเสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังขึ้นในทันใด ปัง ปัง อึดใจต่อมาหมีตัวมหึมาพร้อมกับหมูป่าร่างอ้วนก็ได้ลอยขึ้นมาจากหน้าผาและร่วงลงตรงหน้าติงห้าวอ สัตว์ร้ายทั้งสองนั้นถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่คุมป่าลึกในหุบเขา พวกมันมีน้ำหนักมากกว่าสองหมื่นชั่ง หากติงห้าวอต้องเผชิญหน้ากับสัตว์พวกนี้ เขาคงทำได้แค่หนีไปเป็นแน่แต่ชายชราแปลกหน้าคนนี้จับสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ได้อย่างง่ายดายราวกับว่าพวกมันเป็นแค่ลูกไก่ตัวจ้อย อีกทั้งพวกมันยังลอยขึ้นมาจากใต้หน้าผาที่ลึกหลายจ้างอ ติงห้าวอตกใจจนอ้าปากค้าง พลังระดับราชันยุทธมันเป็นอย่างนี้เองหรือนี่ เหลือเชื่อสุดๆ นั่นมันพลังระดับเทพเจ้าชัดๆ เมื่อเห็นสีหน้าของติงห้าวอชายแปลกก็พลันแสดงอาการพอใจออกมา ทว่าเขายังคงสงวนท่าทีทำเป็นไม่ใส่ใจอยู่อย่างเดิม ก่อนชายแก่จะพูดขึ้นอย่างถ่อมตัว ว่า นี่ไม่ต้องยกย่องข้าหรอกนั่นมันของง่ายๆมัวทำอะไรอยู่เล่าไปทำอาหารให้เสร็จเร็วเข้าสิ เด็กหนุ่มได้สติกลับมา โชคดีที่เจ้าของร่างคนเดิมนั้นมีลักษณะทางกายภาพค่อนข้างดีและเป็นคนสะอาดสะอ้าน เมื่อมารวมเข้ากับติงห้าวอคนปัจจุบันที่มีทักษะในการทำอาหารอยู่บ้างจากตอนที่อยู่บนโลกใบเดิม นั่นจึงทำให้เด็กหนุ่มสามารถใช้พลังปราณของเขาสร้างมีดน้ำแข็งที่คมกริบขึ้นมาใช้หั่นเอาเนื้อจากสัตว์ร้ายทั้งสองตัวได้ ไม่มีน้ำที่จะทำความสะอาดเนื้อนี่เลย ติงห้าวอขมวดคิ้ว ชายแปลกหน้าโบกมือหนึ่งครั้งเกิดเป็นกลุ่มก้อนแสงสีฟ้าสูงขึ้นไปท้องฟ้า ดูเหมือนก้อนเมฆและเกิดหยดน้ำฝนตกลงมาหาใหญ่ ก่อนน้ำนั่นจะตกลงมาและทำความสะอาดเนื้อหมีกับหมูป่าที่ติงห้าวอแล่มาอย่างสะอาดหมดจด สุดยอด ติงห้าวอตะลึงอีกครั้ง หรือว่าชายแก่คนนี้จะเป็นเทพมังกรที่ลงมาบนโลก แค่เขาโบกมือก็ทำให้ฝนตกได้แล้ว ความแข็งแกร่งระดับราชันยุทธของชายคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆเขาถึงขั้นสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมได้เลยหรือ ฮึม ไม่มีอะไรน่าตกใจเสียหน่อยไอ้ขี้เมานั่นนะมีร่างกายธาตุน้ำและการฝึกของเขาก็เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ เมื่อเข้าระดับราชันยุทธแล้ว การทำให้ฝนตกแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เทพกระบี่พูดขึ้นในหัวของติงห้าวออย่างดูถูก แต่วิธีการควบคุมลมปราณของเจ้าเพี้ยนคนนั้นดูลึกลับมาก น่าสนใจจริงใจจริง เทพดาบชื่นชมอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เทพกระบี่ไม่ได้โต้ตอบอะไร เป็นเรื่องยากมาที่จะมีใครทำให้เขาไม่สามารถเถียงได้แบบนี้ ส่วนติงห้าวอนั้นประหลาดใจยิ่งกว่าที่ผู้เฒ่าทั้งสองในร่างไม่แสดงอาการโศกเศร้าอะไรเลย นั่นแปลว่าชายแปลกหน้าในชุดสีฟ้าคนนี้จะต้องเป็นจอมยุทธขั้นสุดยอดในหมู่ราชันยุทธทั้งหลายแน่ๆ เด็กหนุ่มพยายามลืมความประหลาดใจนั้น และพยายามทำอาหารต่อไปให้ดีที่สุด ในร่างเดิมของติงห้าวอนั้นเขาเป็นคนตะกละไม่น้อยดังนั้นจึงได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารมากมายด้วยตัวเขาเอง และวันนี้เขาก็ได้นำความรู้พวกนั้นมาใช้แล้ว ชายชราแปลกหน้าเริ่มน้ำลายหกเขาตรงไปที่หม้อซุปอย่างรวดเร็วและลงมือกินโดยไม่รอคำเชิญจากติงห้าวอเลย เด็กหนุ่มเองก็รู้สึกหิวเพียงเล็กน้อยทว่าเขาเลือกที่จะนั่งลงที่ข้างกองไฟก่อนแล้วจึงค่อยลงมือกิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปอยู่ที่กลางท้องฟ้าแล้ว ทั้งชายแก่และเด็กหนุ่มต่างก็อิ่มหนำสำราญกับอาหารเย็นกันเรียบร้อย ทั้งสองคนนอนลงบนพื้นหินและลูบท้องป่องๆของตัวเองพร้อมกับแคะขี้ฟันด้วยมืออีกข้างขณะนอนดูดาวบนท้องฟ้า ข้าว่าเจ้าสองคนนี่มีรสนิยมเหมือนเหมือนกันเลยนะ เทพกระบี่เห็นดังนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไร อีกอย่าง ข้าว่าสองคนนั้นดูเหมือนเต่าที่กำลังมองถั่วเขียวไม่มีผิด เทพดาบพยักหน้าเห็นด้วย ข้าคงไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าหนูติงแล้วล่ะ สองคนนี้คงเป็นนักกินตัวยงด้วยกันทั้งคู่ ไม่หรอก เทพกระบี่ปฏิเสธทันควัน ทำไมเล่า เทพดาบไม่พอใจที่มีคนเถียงถ้าอีกฝ่ายไม่สามารถให้เหตุผลที่ดีพอได้ คงต้องได้ปะทะฝีปากกันอีกแน่ๆ ถ้าจะพูดถึงนักกินตัวยงเจ้าต้องรวมเจ้าเด็กอ้วนจากสำนักฝั่งเหนือคนนั้นเข้าไปด้วยนะ เออ ก็จริง เมื่อพูดถึงเด็กหนุ่มผู้โชคดีคนนั้น เทพดาบก็เห็นด้วยทันที แน่นอนว่าติงห้าวอเองก็ได้ยินบทสนทนานี้ เมื่อพูดถึงเด็กหนุ่มร่างอ้วนนั่น ติงห้าวอจึงนึกขึ้นมาได้ว่าเขาต้องไปเข้าร่วมการประลองระหว่างห้าสำนักในวันรุ่งขึ้น และตอนนี้ก็ดึกมากแล้วดังนั้นเด็กหนุ่มควรจะรีบกลับไปเตรียมตัวได้แล้ว ว่าแล้วติงห้าวอจึงลุกขึ้นยืนเขาเตรียมตัวจะกล่าวลากับนักกินอีกคนที่อยู่ตรงนั้น เจ้าอยากกลับแล้วเหรอเอาละไหนๆข้าก็กินอาหารแสนอร่อยนั้นจนหนำใจ และปกติข้าก็ไม่ใช่คนที่กินแล้วชักดาบเสียด้วย เอาเป็นว่าข้าจะให้อะไรเจ้าสักหน่อยเป็นการตอบแทน ชายแปลกหน้าในชุดสีฟ้าลูบพุงตัวเองแล้วยืนขึ้น เขาเงยหน้ามองดวงจันทร์อยู่ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจได้ เอาอย่างนี้ข้าจะสอนทักษะกระบี่ให้เจ้า ทักษะกระบี่งั้นหรือ ดวงตาของติงห้าวอเป็นประกายทันที ทักษะของผู้เชี่ยวชาญระดับราชันยุทธจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆถ้าเขาเรียนรู้ได้สำเร็จเด็กหนุ่มอาจมีโอกาสที่จะชนะการประลองใหญ่วันพรุ่ง เอาละข้าจะสวนกระบวนท่านี้แล้วกัน ชายแก่เงยหน้าขึ้นกระดกเหล้าอีกครั้ง ทั้งเคราและผมของเขาเต็มไปด้วยคราบเหล้าที่กระเด็นไปทั่วทำให้ดูป่าเถื่อนไม่น้อย ชายแก่โบกมือทำให้กิ่งไม้ที่ติดไฟจำนวนมากพุ่งสู่มือนั้น ก่อนที่จะตะโกนขึ้น ดูให้ดีๆละข้าจะทำให้ดูแค่สามครั้งเท่านั้น นี่ครั้งแรก เมื่อพูดจบชายแปลกหน้าก็ยกข้อมือขึ้นอีกครั้ง กิ่งไม้พวกนั้นสั่นเล็กน้อยดูเหมือนดอกไม้ไฟในท้องฟ้า ชายคนนั้นรวมกิ่งไม้ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ววาดมันขึ้นเป็นรูปทรงโค้งในอากาศ ภาพนั้นดูไม่มีที่มาที่ไปแต่มันดูเหมือนบางอย่างที่เป็นสิ่งคาบเกี่ยวระหว่างโลกนี้กับสวงสวรรค์ มันช่างดูน่าอัศจรรย์จนไม่สามารถอธิบายได้ ทำได้เพียงแค่เข้าใจมันเท่านั้น ครั้งแรกที่ได้เห็นติงห้าวอได้แต่ทึ่งจนตัวแข็งเขาไม่เข้าใจภาพตรงหน้าเลยไม่แต่น้อย ครั้งที่สองแล้วนะ ชายแก่ไม่สนใจว่าติงห้าวจะเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เขาเริ่มแสดงกระบวนท่านั้นซ้ำต่อไปโดยไม่รีรอ